กันเดี๋ยวแม่ไปเอานี่แม่
ฮะ ไม่ใช่
คุณลูกค้า
ไปเอานี่ใส่ไหม นะอันนี้คือใส่
ไม่ต้องให้เขาเห็นก่อนไม่ต้องให้เขาเห็น เอ้ยอยู่เฉย อยู่เฉย อย่าเยอะอย่าเยอะแม่
ไม่ก็จะไปเอากวดใส่ให้เขาไง
มันเป็นคนแบบ
คุณอามิหลินขอเพลงลูกกรุงเพลงอะไรดีคะ
ได้ครับ ที่เราหน้าเพลงนี้
เพลงอะไร
ลมจ๋า
อืม
ลมจ๋า
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร
ใครไปร้องได้
จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ ข้ากลัวเหลือเกินกลัวรักที่สิ้นสงสารกลัวรักจะทรมานกลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ ลมเอ่ยเจ้าหอบรักไปเถิดนา
เพราะเราจะต้อง
อย่าพัดกลับมา
อ๋อโอเค
น้ำตารักต้องตกใน
เออ
ข้ากลัวรักลวงกลัวรักอารมณ์อ่อนไหว กลัวรักจะไม่เข้าใจ กลัวจนหรือไทยไม่กล้าชื่นชม กระแสลมแรงยังไม่แสลงเท่าลมรักลวงลมกระซิบที่เคยว่าห่วง กลับกลายสลายเป็นลม คอยพัดบาดใจ ให้เป็นรอยทุกข์ระทม ใจรักจึงต้องคืนคม เพราะหลงเชื่อลมรักลวง ใจข้าตรมแล้วลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลยพัดเลยผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วง ข้ายอมช้ำใจ ในรักที่ข้าเคยห่วง ลมจ้าอย่าตามมาลวงสงสารดวงใจดวงนี้ เถิดลม เย
เย้้
เอ้ย
เดี๋ยวต้องนภัสเดี๋ยวบอกอามิลินน่ะ
ให้คุณอามิหลินทัก inbox เขาด้วยค่ะ
แคปเมื่อกี้อามิ
คุณอะไรนะคุณอะไรนะ
อามิหลิน
ลิน
อามิหลิน
แคปรูปเมื่อกี้ส่งเข้า inbox ให้หน่อยค่ะ
แคปรูปเมื่อกี้นี้ส่งเข้า inbox ด้วยนะ